อยากพาคุณผู้ชมฮะตอนนี้ใกล้มื้อเที่ยงแล้วแต่ว่าไม่ได้กินข้าวนะ
เออ
ไปกินยำเอายำที่แบบว่าจัดจ้านซีฟู้ด
อยากกินแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ซีดซีดเผ็ดปากกินแล้วปากแดงๆแบบนี้นะ
เออ <laughs> โอ้โห
ไปด้วยกันเลยฮะไปที่จังหวัดยะลาครับนี่ฮะร้านแห่งนี้ฮะการันตีอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
ชื่อว่าร้านมากันยำห้าแยกยะลาครับเป็นร้านส้มตำชื่อดังในพื้นที่นี้นะครับ ตอนนี้บอกแบบนี้ก็โด่งดังในโลกโซเชียลนะครับ ใครได้ลองก็ติดอกติดใจในรสชาติแซ่บซีดโดนใจนะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าวัตถุดิบที่นี่เราคัดกันมาแบบสดๆฮะ จะให้พนักงานที่ร้านนะว่ายน้ำไปเอามาลง
อันนั้นก็เกินไป
ไปที่ท่าเรือฮะไปที่ตลาดสดเนี่ยนะก็ไปซื้อมาเนี่ยนะฮะแล้วก็รับประกันคุณภาพไม่ดีนะ
คัดมาสด
อันไหนเน่าไม่สดนะฮะเราไม่เอามาขายหรือว่ามาทำเมนูให้กับลูกค้าเด็ดขาดนะครับ แล้วที่สำคัญร้านเนี้ย ต้องไปก็ต้องสั่งนะก็คือชุดเทวดาเนี่ยนะชุดเทวดาเออนี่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 ชุดเทวดานะฮะก็คือคล้ายๆยำถาดนี่แหละอ่าเขาเรียกว่าชุดเทวดาเป็น
ๆโหเออ โห ยิ่งใหญ่มาก โอ้
signature ที่ร้าน มีขนมจีน มีข้าวเหนียว มีปู มีหมึก มีกุ้ง มีหอยนางรม หอยแครงไส้กรอกไก่ยอปูอัดไข่เค็มไข่เยี่ยวม้า และเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ
ให้เยอะมาก
อะไรที่อยู่ในทะเลเนี่ยขนมาหมด ยกเว้นหางเงือกที่ไม่ได้ใส่ลงไปนะฮะชุดนี้เขาบอกว่าเนี่ยทานได้ประมาณ หกถึงเจ็ด คนด้วยกันนะครับ
โอ้โห
นอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นๆ
เออ
ให้เลือกอีกมากมายนะครับ ราคาก็ไม่แพงอะเริ่มต้นนะ ห้าสิบ บาท
โอ
ก็สามารถแซ่บซีดแล้วก็
้ แซ่บซีดอะดูดิแล้วให้เยอะอะยำถ่ายจริง
อิ่มแล้วนะฮะนี่นะฮะ ส่วนเมนูที่ขายดีที่สุดร้านเนี่ยก็คือยำทะเลแล้วก็ยำแซลมอนฮะสูตรเด็ดเคล็ดลับอยู่ที่น้ำยำปลาร้ารสเด็ดไม่เหมือนใครไม่มีกลิ่นคาวครับ เราก็เลยไปสอบถามนะฮะคุณนุบรีตาบีมาเป็นเจ้าของร้านบอกว่าเนี่ยเนี่ยตัวเองเนี่ยก็คือกะกะบอกว่ากะเนี่ยกะชอบทำยำมากๆเลย
ๆเออ
เวลากะไปร้านยำร้านไหนนะรสชาติไม่ถูกปากกะเลยอย่างเงี้ย
มันไม่ถูกปากต้องทำเองเหรอ
กะก็เลยบอกว่าโอ๊ยนี่นะยำเองเลย พอยำกินเองปุ๊บคนในครอบครัวเอ้ากะอร่อยทำไมกะไม่ขายอ่ะ
อ่ะเปิดร้านเลย
พอโดนแรงยุปุ๊บจากนั้นกะก็เลยเนี่ยขายยำนี่นะก็เลยเนี่ยร้านมากันยำเนี่ยฮะเปิดร้านเนี่ยอยู่ที่ห้าแยกยะลานะครับ สนใจนะฮะ ไปลองความแซ่บลองความซีดได้นะฮะเปิด
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งปิด สามทุ่มนะฮะบอกแบบนี้ฮะโทรสั่งไว้ก่อนดีกว่าหรือว่าสำรองดีกว่า
อ่า แสดงว่าคนเยอะ
เดี๋ยวไปนะฮะหมด
เออ
เหลือแต่เปลือกหอยเหลือแต่เปลือกกุ้งนะฮะต้องโทรไปสำรองก่อนที่เบอร์
ค่ะ อ่ะ
ศูนย์ หก สาม ห้า เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า นะฮะ
โอ้โหเห็นแล้วก็เปรี้ยวปากช่วงใกล้เที่ยงแบบนี้ด้วยอ่ะโอ้
โอ้โห นี่น้องเอ๋ยรีบไปขึ้นเงินนะแล้วก็เดี๋ยวบินไปด้วยกัน
อะ ไปกินนะคะโอเค
<laughs> ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ